ค่ะ เราก็เข้าไปใน Dropbox เลยนะจ๊ะ พอขึ้นมาหน้าจอนี้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนซ้ายมือสุดนะคะ แล้วก็เข้าไปคลิกนะคะ เพื่อที่เราจะลงชื่อออกนะจ๊ะ เข้าไปที่ตั้งค่าท้ายสุดเลยนะจ๊ะ ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างท้ายสุดเหมือนกันนะคะ เขาก็จะบอกว่าลงชื่อออกนะคะ กดเลยนะคะ พอกดแล้วแล้วก็ลงชื่อออกอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะ ก็ขึ้นหน้าจออย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราจะเข้าไปใหม่แล้วก็เข้าไป ลงชื่อเข้าใช้นะคะ ลงชื่อเข้าใช้ ตอนนี้เขามีอัปเดตใหม่แล้วนะคะ แต่ก่อนก็ให้ใส่แต่ password แต่กับแต่อีเมลกับ password ตอนนี้เขาให้ลงชื่อแล้วนะคะ ลงชื่อ แล้วก็ลงชื่อเข้าไปนะคะ เราก็อันนี้ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะคะ ชื่อที่เราชื่อที่เราสมัครนะจ๊ะ ลงชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็อีเมลนะคะ แล้วก็ password นะคะ แล้วก็เราก็คลิกตัวตัวแรกนะจ๊ะ แล้วก็ยอมรับนะคะ แล้วแล้วเราก็เข้าไปใน Control เข้าไปใน Dropbox ได้เลยจ้ะ มี เอฟ ซี ถามพินมานะคะว่า Dropbox นะคะ Dropbox คืออะไรนะคะ แล้วก็ Dropbox นี่ถ้าเกิดอ่าโหลดมาแล้วนี่สามารถ Copy ได้บ่ย้ายไฟล์ได้บ่ย้ายไฟล์ได้หรือไม่ หรือว่าทำเหมือนอย่างที่ว่า Facebook Line นะคะ ได้หรือไม่นะคะ ในส่วนนี้พินก็ตอบว่าได้นะคะ แล้ว เอฟ ซี บางคนก็ถามมาอีกนะคะว่าอยากเอาใส่อยากเอาไปอยากอยากจะเอารูปภาพนะคะไปไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะ โดยที่คุณแบบทำง่ายนิดเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวพินจะมาบอกที่หนึ่งนะคะ ค่ะตามไปเลยนะคะว่าการการย้ายการ copy การส่งออกนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ตามไปเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นถ้ากะเข้าไปที่ Dropbox นะคะทุกคนค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ พอเข้ามาแล้วนะนะคะเขาก็จะขึ้นมานะคะว่ามีรูปภาพมีบัญชีผู้ใช้มีสร้างมีไฟล์แล้วก็มีหน้าแรกนะจ๊ะ เราก็เข้าไปที่รูปภาพเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะเข้าไปในรูปภาพนะจ๊ะเขาจะขึ้นมานะคะ รูปเก่าก็จะขึ้นมาให้เห็นนะคะนะคะอินเทอร์เน็ตก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากได้รูปนะคะ อยากได้รูปแบบที่ว่าโอนย้ายโอนย้ายไป Facebook หรือว่า ไลน์ หรือว่า WhatsApp หรือว่าแอปต่างๆนะจ๊ะ เราก็คลิกไปเลยนะจ๊ะ จะคลิกรูปใดก็ได้นะคะ คลิกรูปที่คุณต้องการนะคะกะค่ะกะคลิกเข้าไปเลยนะจ๊ะ ค่ะ คลิกเข้าไปแล้วนะคะ พอคลิกเข้าไปแล้วทุกคนจะเห็นไหมคะ ข้างบนอีกแล้วจ้ะสามขีดนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะสามขีดนี่จำเป็นมากนะจ๊ะ สามขีดนี่ก็คือเขาก็เข้าไปคลิกเลยนะคะ เข้าไปคลิกสามขีดเลยจ้ะ แล้วทีนี้เขาก็จะบอกว่า การ สร้างการโอนย้ายคัดลอกลิงก์หรือว่าแบ่งปันหรือว่าจัดการเราก็ ทำได้ทุกอย่างเลยจ้ะ ถ้าเกิดว่าเราจะส่งออกนะคะเนี่ยค่ะเขาก็มีเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะคะ เปลี่ยนชื่อมีย้ายมีคัดลอก แล้วก็เข้าไปที่ส่งออกเลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดจะเข้าไปที่ ส่งไปที่ ไลน์ หรือว่าแอปต่างๆนะจ๊ะ ส่งออกเลยนะจ๊ะ ค่ะ พอส่งออกแล้วนะคะ ส่งออกแล้วเขาก็จะมีขึ้นบอกว่าคุณจะส่งไปทางไหนนะจ๊ะ ส่งไปทางข้อความหรือว่าอีเมล หรือว่า Messenger หรือว่า ไลน์ Facebook WhatsApp Note อะไรต่างๆ Gmail Skype Instagram นะจ๊ะ Instagram หรือว่าอื่นๆนะจ๊ะ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าคุณก็คลิกไปที่อื่นๆว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ บางคนก็อาจจะมีหลายแอปนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะก็ เขาก็จะขึ้นมา เขาก็โชว์ขึ้นมาในโทรศัพท์ของคุณนะคะ นะคะ ยังพินกะ เดี๋ยวจะลองส่ง เดี๋ยวพินจะส่งไปที่ WhatsApp แล้วกันนะจ๊ะ ส่งส่งไปที่ WhatsApp นะจ๊ะ ค่ะ เขาก็จะบอกว่าคุณจะส่งหาใครนะจ๊ะ เขาก็จะบอกว่าคุณส่งหาใคร คุณก็เลือกเพื่อนที่จะส่งเลยจ้ะ เลือกเพื่อนที่จะส่งนะคะ แล้วก็เข้าไปคลิกที่ขวาขวามือนะจ๊ะ กลมๆนะจ๊ะ เห็นไหมคะ นะคะ คลิกเลยจ้ะ คลิกเสร็จแล้วคุณก็ลงไปข้างล่างนะจ๊ะ แล้วก็ คำว่าถัดไปนะคะ ถัดไป แล้วก็ คุณจะเขียน จะเขียนข้อความ จะเขียนแบบว่ารูปพิเศษบอนะจ๊ะ แบบชื่อรูปนะจ๊ะ หรือว่าไฟล์ต่างๆ คุณสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะคะ คุณสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะคะ สมมติว่า photo นะคะ เนี่ยค่ะ คุณก็พิมพ์รายละเอียดได้นะคะ ว่า photo หรือว่าจะไม่พิมพ์ก็ได้นะจ๊ะ คุณก็ส่งเลยนะคะ ส่งเลยจ้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะจ๊ะในการส่งรูปนะจ๊ะ คุณจะส่งออกจากอะไร คุณจะ Copy คุณจะทำอะไรได้หมดเลยนะจ๊ะ ในส่วนของอ่า Dropbox รูปรูปอ่า กล่องเก็บรูปภาพนะจ๊ะ นี่ค่ะ เข้าไปได้แล้วนะจ๊ะ หรือว่าจะคัดลอก หรือจะคัดลอกก็ได้นะคะ คุณจะคัดลอกก็ได้ จะคัดลอกแล้วก็ ก็เลือกเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะบันทึกในอ่าอ่าบันทึกในม้วนม้วนกล้องของคุณนะจ๊ะ ม้วนกล้องในโทรศัพท์คุณนะจ๊ะกับบันทึกภาพได้เลยนะคะ บันทึกภาพเลยมันก็จะขึ้นโชว์ในอ่าม้วนม้วนกล้องอ่ะม้วนม้วนกล้องแล้วเขาว่านะ นั่นแหละ เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวถ้าเกิดอ่าในส่วนในในส่วนของไอ้บางคนบอกอยากจะเอาไปในคอมพิวเตอร์นะคะ ในคอมพิวเตอร์ง่ายนิดเดียวนะจ๊ะทุกคนในคอมพิวเตอร์ง่ายนิดเดียว แค่คุณมีสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดู นี่ค่ะ แค่คุณมีอ่ะ พอเขาโหลดเข้ามาแล้วนะคะ พอโหลด ดาวน์โหลดมาแล้วนะจ๊ะ Dropbox แล้วนะจ๊ะ แล้วทีนี้รูปของคุณจะก็จะเข้ามาในคอมพิวเตอร์นะคะ ในคอมพิวเตอร์นะคะ รูปของคุณก็จะเข้ามาในคอมพิวเตอร์ แค่ใส่อ่า password แค่ใส่อีเมลกับ password นะคะ ให้ตรงกันกับเป็นอันเดียวกันกับที่คุณโหลดมาใส่ในโทรศัพท์นะคะ เป็นเป็น password เป็นอีเมลแล้วก็ password ตัวเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะออก คุณก็สามารถลงลงชื่อออกนะคะ แล้วก็รูปแล้วก็แอปมันก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดคุณลงชื่อเข้ามาใหม่นะคะ ลงชื่อมาใหม่ แล้วทีนี้รูปของคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันเดียวกันกับในในโทรศัพท์เลยจ้ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน กะแค่นี้แหละค่ะ กะมีเรื่องเล่าวดีๆมาแนะนำให้กันนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า